ดวงตาที่มีเพียงคู่เดียวของคุณต้องรับภาระหนักตั้งแต่เชา้าจนถึงก่อนเข้านอนส่งผลให้เกิดอาการตาล้าตาแห้งมองเห็นไม่ชัดโฟกัสไม่ดีอาการที่ฟ้องว่าดวงตาของคุณกำลังถูกทำร้ายจากแสงสีฟ้าหรือ Blue Light ตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่คอยทำร้ายดวงตาส่งผลให้ประสิทธิภาพการมองเห็นลดลง ดังนั้นเราจึงได้คัดสรรสารสกัดที่มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตาและการมองเห็นบูมไอซีมีส่วนประกอบสำคัญคือแอสต e r รียที่มีแอสตาแซนทีนราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความอ่อนล้าของดวงตาผสานกับ f ฟลอรโกลูทีนที่มีจุดเด่นในการลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาตตาเสื่อมและโรคต้อกระจกเสริมด้วยสารสกัดอย่างบิวเบอรี่ที่มีแอนโทไซยานินช่วยเพิ่มโรดอปซิน ตัวรับแสงและส่งข้อมูลภาพไปยังสมองและทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมอยู่ในบูไอซีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีลูทีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นถึงเวลาหรือยังที่จะเริ่มดูแลดวงตาของคุณบูไอซี